ผมมองว่าจีนก็ใกล้นะคือทำไมถึงว่าใกล้คือว่าณตอนนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจีนจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่แน่นอนเพราะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วไงตัวเลขของทางการ PMI ก็ลงมาจาก 56.4 มาเหลือ 54.5 ลงทั้งภาคการผลิตลงทั้งภาคบริการแต่ว่าของที่ดีหน่อยก็คือของ ตัวเลขของไข่ซิ่งนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมันเริ่มขัดแย้งกันแล้วบางส่วนผมบอกว่าต่อไปคือว่าถ้าจะจับสัญญาณว่า นักทุนต่างประเทศจะเข้ามาที่ประเทศไทย อย่างเป็นจริงเป็นจังนอกจากเศรษฐกิจไทยที่จะฟื้นต้องฟื้นนะฮะ ให้จับตาประเทศจีนว่าจะฟื้นไหมซึ่งณวันนี้ จีนก็ยังไม่ได้ฟื้น นะครับจีนก็ยังไม่ได้ฟื้นแล้วเงินเฟ้อก็ต่ำถามว่าทำไมถึงคิดว่า จีนจะอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่บอกคือว่ามันง่ายไง นะครับง่ายต่อการกระตุ้นทำไมถึงง่ายต่อการกระตุ้น เงินเฟ้อที่บอกคือว่า 0.1%
อืม
นะครับในเดือนเมษา แล้วก็ถ้าเป็นเดือนต่อเดือนเมษาได้กับเดือนมีนาลบ 0.1% ดัชนีราคาผู้ผลิตลบ 3.6% โอ้โหง่าย ง่ายต่อการทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ก็คือพยายามไปเล่นตัว R ลดเงินสำรอง
ในส่วนของตัวฮ่องกงเนี่ยก็คือตอนนี้จบ cycle ใน time frame ที่เป็น time frame month ไปแล้วนะคะ แล้วก็ใน time frame week เนี่ยลงมาทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 2นะคะ แล้วก็ภาพของ time frame daily chart เนี่ยจาก2เนี่ยก็คือมี technical คือ rebound ขึ้นมาตรงแนว Fibo ที่ 23.6 นะคะ ก็ตัวนี้ในส่วนของตัวห่างเสงเนี่ยยังต้องรอนะคะ รอให้ break หัว wave 1ที่ 22,600 22,700 ให้ได้ก่อนนะคะ ถึง จะ สามารถที่จะขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3ค่ะ 003 300 นะคะ เรามาดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ ในส่วนของตัว time frame month เนี่ย ตรงนี้เป็นการจบ cycle นะคะใน time frame month ใน time frame week นะคะ เราก็จะเห็นว่าเข้าเงื่อนไขนะคะ ก็คือมีbullish div ทำ1แล้วก็ย่อลงมาทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 2นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 2อยู่นะคะ แล้วก็ จะขึ้นได้นะคะเบรกหัว wave 1ก็จะต้องแถวประมาณ 4,200 นะคะ ถึงจะเป็นการเบรกเพื่อที่จะขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3ค่ะ ตอนนี้ sideway ในส่วนของ wave ที่เป็น wave 2อยู่ค่ะ อยู่ก้น wave 2ค่ะ
อืม
ฝั่งของจีนครับรอคอยมาทั้งปีนะครับถ้าเดือนมิถุนายนนะครับที่ปลายๆเนี่ยนะครับยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะอันตรายนะครับแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะมีรอบให้ขึ้นนะครับตั้งแต่สัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนกรกฎานะครับเพราะว่าในฝั่งของจีนเนี่ยมันจะเป็นรอบของการ
อืม
rebound นะครับแล้วก็ rebound ไปถึง เดือน กรกฎาเหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ซึมลงแล้วก็จะลงแบบ ไม่มีเขาเรียกอะไร
อืม
ไม่มีทิศทาง
ไม่มีอนาคตนี่ละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของไอเรื่องของ
อ๋อ
หนี้ที่หมกเอาไว้หรือเปล่านะครับเรื่องของระเบิดอะไรที่เขาซ่อนอยู่หรือว่าอะไรที่ทำให้จีนเนี่ยมันไม่ไปเนี่ยผมว่ามันอาจจะเฉลยนะครับหลังจากเดือนสิงหาเนี่ยเปิดออกมานะครับเพราะนั้น อันตรายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐก็ดียุโรปก็ดีรวมไปถึงจีนนะครับมันบอกเราว่ามันกระทบกับโลกแน่ๆนะครับสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับรอบนี้
ก็อยู่ใน uptrend มาตลอด ไม่ peak เห็นไหมฮะตรงนี้ เห็นไหมว่าตรงนี้ไม่ peak เนี่ยไม่ peak มันไม่กลัวครับ อย่างนี้ไม่กลัว โดยทั่วๆไปนะฮะไม่ใช่หุ้นน่ากลัวไม่ peak นะตรงนี้ peak นะฮะแล้วก็ลงมาไม่มากแปลกดิน่าจะลงเยอะลงไม่มาก เพราะการลงเนี่ย peak แล้วลงเนี่ยมันมีสองอย่างลง1 2ลง นรกไปเลย หรือ3 4คือลงมาเป็น peak A B C เป็น sideway เนี่ย นะถ้าอย่างนี้แปลว่าเป็นหุ้นซึ่ง long term เนี่ยจะไปไกลจะขึ้น wave 5คล้ายๆหุ้นประเทศไทย เพราะเราเจอ1 2เท่าทำลายมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้ก็โชคดีป่ะ นั้นหุ้นตัวนี้เนี่ยคาดว่า จะขึ้น ใน long term นะฮะเพราะมัน wave 3 4ถ้าหา bottom ของ 4 เจอแล้วขึ้น 5 เนี่ย โอ้โหกำไรเยอะเลย อ่ะ ไปดู daily chart กันหา bottom เจอไหมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้หา bottom เจอไหมตรงนี้อะไรนะ เนี่ยยังไม่เจอ ไม่เจอก็ซื้อเพราะเขียวไว้ก่อน เพราะเรารู้ว่า 3 4 จะขึ้น 5 ซื้อเพราะเขียวไว้ก่อน เราเล่นเขียวแดงไปก่อนนะฮะรอจนกว่าจะเห็น pattern อะไรเกิดขึ้นตรงนี้ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือว่าการขึ้นครั้งนี้มันขึ้นแล้วมันจะลงมาแถวๆนี้ครับ แถวๆนี้ 16,000เนี่ยแถวๆนี้ เพื่อจะฟอร์ม 1 2 ที่ 78.6 88.7 ที่จุดนี้ แล้วพอมีสัญญาณซื้อตรงนี้แล้วโอ้โหระเบิดเถิดเทิงเลยครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้รอนิดหนึ่ง รอมันจะลงมาทำ1 2 ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ก็เป็น higher low ทันที ถ้ามันเป็นจริง ๆ ซึ่งมันน่าจะเป็นนะ เป็นจริง ๆ เนี่ย เป็นโอกาสสวยมากที่จะเข้าซื้อทางแถวๆนี้ แล้วกำไรเยอะจริง ๆ เพราะอันนี้ต้องรอนะฮะ ถ้ามันลงมาตรงนี้แล้วมันไม่หยุดมันลงต่อมาเรื่อยๆล่ะทำ new low ล่ะ เราก็ไม่เสียหายอะไรเพราะเรารออยู่ จริงไหมเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าให้รออยู่ เมื่อมันเป็นตามที่เราคาด ก็ยังไม่เข้าให้รอสัญญาณเขียวก่อนอีก เนี่ย factor of safety เราต้องมีนะฮะเพราะตัวนี้เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการคอยสัญญาณแถวนี้ เพื่อเป็นการลงทุนระยะยาวสัญญาณนี่น่าจะมาประมาณเดือน July August ประมาณนั้น นะครับ อีกไม่นาน นะฮะ อีกไม่นานอาจจะมีข่าวดีเรื่องฮ่องกง